สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pubg Mobile กับช่อง P-a-J 7 นะครับผมนะครับวันนี้นะฮะเราจะพามาทำภารกิจนะฮะในแผนที่เก่าแต่อัปเดตใหม่นะฮะนั่นก็คือภารกิจนักล่าLivikนะทุกคนเป็นภารกิจง่ายๆนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะใครยังไม่กดถูกใจฝากกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับช่อง P-a-J 7 สักนิดนึงนะครับพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่านะครับนี่นะฮะให้เรามาที่ความสำเร็จนะฮะเข้ามาที่ความสำเร็จ มันจะอยู่ที่รูปปืนทุกคนนะเลื่อนลงมาล่างๆหน่อยนะฮะอันนี้ผมทำเสร็จแล้วนี่นะครับนักล่าLivikนะฮะทุกคนเป็นภารกิจง่ายๆได้คะแนนความสำเร็จถึง15คะแนนกับตั๋วสุ่มอีก1ใบทุกคนมันจะให้เราทำอะไรนะฮะนี่นะครับมันก็จะให้เราเดินทางนะครับ 1,000 เมตรด้วยรถนะฮะ UTV นะครับแล้วก็ ทำการยิงประตูในสนามฟุตบอลรวม10ครั้งนะทุกคนมันก็ไม่ยากนะครับเราก็จะไปดูกันก่อนนะครับรถ UTV นี่คืออะไรนี่ครับคือรถใหม่ที่อัปเดตเข้ามาทุกคนนี่เป็นไงนะโอ้โหโคตรเท่ทุกคนรถนี้นะฮะก็ให้เราทำการขับขี่ได้เลยนะครับอย่างปลอดภัยนะฮะขับขี่ได้เลยนะครับนี่ครับรวมเป็นระยะทาง 1,000 เมตรนะครับเราก็ขับไปได้เลยนะครับถ้าไม่รู้ 1,000 เมตรขนาดไหนเราก็ปักหมุดแล้วเราก็ขับไปก็ได้นะครับมันก็จะมีขึ้นระยะให้เรานะครับนะ ก็ต่อมานะครับก็จะเป็นสนามฟุตบอลนะครับอันนี้เราก็สามารถโดดร่มลงมาที่สนามได้เลยนะทุกคนโดดร่มลงมาได้เลยนะโดดลงมาได้เลยเพราะว่าทำไมนะครับเพราะว่าบอลมีแค่3ลูกนะครับต่อ1ครั้งนะครับ1แมตช์นะครับก็ให้เราทำการยิงได้เลยฮะยิงเข้าประตูไปเลยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะยิงยากนะครับมือใหม่ครับมือใหม่นะนี่ฮะก็ทำการยิงไปได้เลยครับ3ประตูอุ้ยยิงไม่เข้าเลยทุกคนนี่ครับ เนี่ยยิงให้ทำการเข้าประตู3ลูกทุกคนยิงได้เลยมันก็จะโดดประมาณสัก4ตาเนาะเพราะ10 10 10ความสำเร็จเนาะอ๋อก็จะได้เหรียญด้วยนะครับทุกคนพอทำประตูเสร็จก็เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ทุกคนก็ขึ้นมาอย่างนี้ก็กดรับได้เลยนะครับภารกิจนักล่าLivikนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในแผนที่ใหม่นะครับใครที่ยังไม่ทำก็รีบไปทำนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ